ธุรกิจขายแดดครับ โอ้ มาอีกแนวทางแล้วนะ ใครที่อยากจะหาเงินนะฮะ ธุรกิจนี้ผมว่าน่าสนใจฮะ คือธุรกิจขายแดด ว่าเป็นยังไง เอ้าไหนว่าแดดมันฟรี ไม่มีคนซื้อเหรอ แค่เช้ามาพระอาทิตย์ขึ้นมาก็ได้แดดแล้ว ใครจะมาซื้อแดดเรา โอ้ ต้องบอกว่าตอนนี้แดดเนี่ยเป็นที่ต้องการของมหาชนมากนะ จากโลกปัจจุบันเนี่ยเราใช้ชีวิตทุกอย่างเนี่ยต้องใช้พลังงานหมดเลยใช่ไหม ไม่ว่าจะพัดลมทีวีตู้เย็นรถยนต์โรงงานอุตสาหกรรมต้องใช้พลังงานหมดเลย ซึ่งพลังงานเนี่ยโลกมันก็รณรงค์มาว่าไม่ใช่พลังงานจากน้ำมันอะไรเหมือนเดิมแล้ว อันนั้นมันทำลายโลกแล้วก็เป็นมลพิษ แต่ก็ใช้พลังงานสะอาด ซึ่งหนึ่งในพลังงานสะอาดที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะดังนั้นทั่วโลกเนี่ยจะมีโซล่าฟาร์มเนี่ยอยู่เยอะเลย หรือแม้กระทั่งบ้านคนหลายๆหลังเดี๋ยวนี้หลังคาบ้านก็จะติดโซล่าเซลล์แล้วก็รับพลังงานแล้วก็เอามาใช้ ก็เป็นเทรนด์ที่ทั่วโลกเข้าไปกัน แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นแบบนี้แล้วเนี่ยแล้วไม่มีแดดล่ะ อย่างเช่นประเทศทางยุโรปเหนือแบบนอร์เวย์แบบเนี้ยสองเดือนเต็มๆเลยไม่มีแดดเลยอ่ะก็แปลว่าใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ไม่ได้ใช่ไหม มันก็เสียโอกาสนะ อย่างบ้านเราเองก็ตามเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยไม่มีพระอาทิตย์มาแล้วเนี่ยแต่เราอยากจะใช้ไฟเกิดไม่มีไฟสำรองไว้จะทำไงอ่ะ พระอาทิตย์ตกไปแล้วก็ใช้ไม่ได้สิดังนั้นมันก็เลยมีธุรกิจขายแดดขึ้นมาครับ คือเขาก็ขายแดดจริงๆนี่แหละ แดดฟรีนี่แหละ แต่สิ่งที่ไม่ฟรีที่เป็นต้นทุนของเขาเนี่ยคือดาวเทียม เขาจะเป็นบริษัทที่มีเครือข่ายดาวเทียมกระจายอยู่รอบโลก แล้วก็ที่ไหนบ้านหลังไหนสั่งแดดจากเขาตอนนั้นเนี่ยสมมติเมืองไทยตอนเที่ยงคืนเราไม่มีพระอาทิตย์แล้ว แต่บ้านเราติดไอโซลาร์เซลล์ไว้เนี่ยก็คลิกสั่งให้พิกัดไปนะกับบริษัทนี้ มันก็จะตั้งดาวเทียมของมันนะฮะให้จากไอ้ดวงที่รับแดดอยู่จากที่อเมริกาฝั่งตรงข้ามของประเทศไทยแบบนี้เห็นพระอาทิตย์อยู่ก็ให้สะท้อนแสงแดดเนี่ยผ่านดาวเทียมสารพัดดวงไล่มาเรื่อยๆจนมาถึงดาวเทียมดวงที่อยู่เหนือประเทศไทย แล้วก็หักลงมาแล้วท้อนลงมาที่หลังคาบ้านเรา <laughs> เนี่ยก็คือขายแดดยูสั่งซื้อแดดจากฉันฉันก็ปรับองศาของดาวเทียมในเครือข่ายฉันเนี่ยจากจุดที่ได้รับแดดเนี่ยให้สะท้อนมาจนจุดที่เหนือหลังคาบ้านอยู่ แล้วก็สะท้อนลงไปเฉพาะหลังคาบ้านของเราบ้านเพื่อนบ้านก็ไม่ได้ด้วยนะ พวกนี้เทคโนโลยีมันเนียบมากนะก็ลงมาเฉพาะบ้านของลูกค้าที่สั่งนะครับผมดังนั้นก็เนี่ยเอามาแชร์เป็นไอเดียนะ แต่ถ้าใครสนใจมีกำลังผมว่าก็เป็นธุรกิจที่ดีนะ ดังนั้นเราก็จะมีลูกค้าอยู่ทั่วโลกเลยครับผม